เนาะ มื้อนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้าง USB boot หรือว่าสร้างไฟ Jailbreak ของ iPhone เนาะ ไว้ bypass เนาะ ไว้ Jailbreak iPhone แล้วก็ bypass เนาะ เมื่อก่อนนี้เราก็สอนไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือว่าเป็นตัวนี้เนาะ เป็นการสร้าง USB นับตั้งแต่ 920 ตัวนี้เนาะ แต่มื้อนี้เราจะมาอัปเดตเนาะให้มันรองรับกับอัน 0.10.0 เนาะก็คือว่าตัวนี้เนาะข้าพเจ้าจะมาสอนนี่ ไอ้มันซิกเซลาที่มันยอมรอมหักห้องรับมันก็มีนี่เนาะ 9 92 96 97แล้ว982แล้ว99แล้วก็10หรือว่า 0.10.0 เนาะ iPhone ก็คือเก่า ส่วน iOS มันรองรับขึ้นมามันก็คือว่า 13.4.5 เนาะ หรือว่ามีหลายกว่านั้นถ้ามันรองรับ วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆเนาะเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ แป๊บนึงติดตั้งก่อน อันนี้ข้าพเจ้าลง Windows ใหม่ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดให้เบิ่งไปเลยเนาะหลายคนนั้นบ่เข้าใจ ลบเลยนะ เปิดโปรแกรมตลิขึ้นมา format USB ก่อนเนาะ USB ตัวนี้เนาะข้าพเจ้า format มาเรียบร้อยแล้ว4 กิก ถ้าเจ้าเสียบ USB เข้าไปมันจะขึ้นมาในนี่มันบอกชื่อ USB ของเจ้าเจ้า ถ้าว่าบ่แน่ใจเนาะว่า USB เจ้ายังมีข้อมูลเจ้าก็มา format อีกบาทหนึ่ง format for disk เนาะเข้าไป จะ format รอท่า สำเร็จเนาะถ้ามัน format แล้วก็มาคลิกอีกบาทหนึ่งเลือก restore wipe disk image นี่มันเป็นไฟตัวนี้เนาะ ใจนะ แป๊บนึงให้ได้เบิ่งก่อน เดี๋ยวมันเป็นไฟตัวนี้มันเป็นไฟอัปเดตเนาะ แต่วิธีเฮ็ดคือกันหั่นล่ะง่ายๆ รอท่าอย่างเดียว ให้มันไล่ลง USB ก่อน เนาะหลังจากมันสำเร็จแล้วคลิกโอเคไป มันจะขึ้น Restore Compress นะ มาคลิกใส่ในช่องนี้บานหนึ่ง คลิกใส่บานหนึ่งนะ มันจะขึ้นมาว่า USB ของเจ้าในนี้คลิกเข้าไป มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ มันโซ่บ่หลายให้เจ้ามาคลิกในนี่ Tool Setting เลือก Show Hide and System File เนาะ มันจะขึ้นมาเนาะหลังจากมันโชว์แล้วมาคลิกใส่คำว่า Application เนาะคลิกเข้าไป ให้เจ้ามาลบออกอันพวกนี้ ให้ปะแต่10ตัวเดียวเนาะ หรือว่าปะไว้เลยก็ได้แล้วเจ้าจะเพิ่มได้หลายแล้วก็มาลบออก ลบออกปะ10กับ3ไฟเนี่ยเนาะ คลิกนี่ Copy here ไปที่ไฟตัวนี้ Copy แยกไฟออกมา เลือก Copy แยก มันอาจจะมีไฟหนึ่งบ่ห้องห้ำในนี้เนาะ คลิกโอเคไป มาเลือกใส่คำว่า bin ย่อลงก่อนไปมันหลายเนาะ bin Copy Copy อันนี้มาสู่ขั้นตอนการตั้งค่าเนาะหลังจากเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วนะมาเบิ่ง เด้เห็นบ่มันจะมีไฟตัวนี้ขึ้นมา เขาก็ไปตั้งค่า BIOS เพื่อเข้าไปใช้งาน USB เนาะถ้าผู้ใดที่กดปุ่มมัน บูตเมนูได้ก็กดปุ่มบูตเมนูแบบทางลัดไปเลยถ้าผู้ใดที่กดบ่ได้ก็ตั้งค่า BIOS แต่ว่าวิธีการกดของแต่ละรุ่น มันบ่คือกันข้าพเจ้าจะแปะไว้ให้เนาะว่ารุ่นนี้มันกดจังใดจังใดเนาะ มาที่นี่ start เขาก็ไปจะกด F11 จะเข้ามาตัวนี้ เลื่อนลงมาหาคำว่า UEFI Flash Enter นับถอยหลังมันจะเลือกมาตัวนี้เนาะนับถอยหลัง4คูดาว0ถ้าว่าไพ่ที่บริคลิก Enter เนาะ ถ้าไผที่บ่เข้า UEFI มันจะบูตตัวนี้บ่ได้ มันจะบูตไปที่อีกหน้าต่างหนึ่งเนาะฉะนั้นเจ้าถ้าเจ้าต้องเลือกเป็น UEFI ถ้าว่าไผที่บ่ฮองรับนี่จะใช้วิธีนี้บ่ได้ มันจะบูตไปอีกคนละอย่าง มันจะเข้ามาเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะเลือกขึ้นมา มันจะค้างอยู่ตลอด มันจะบ่ขึ้น มันจะขึ้นแบบแตกต่างเนาะข้าพเจ้าก็เคยเจอมาแต่ว่าใช้บ่ได้ ฉะนั้นเราต้องบูต UEFI เพราะว่าไฟบูตมันจะอยู่ในส่วนของ UEFI เนาะ รอท่า รอท่ามันขึ้นมา ต้องบอกก่อนนะวิธีนี้เป็นวิธีการเฮ็ด Jailbreak เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าบ่ได้สอน bypass เพราะว่าบ่มีเครื่องมา test ให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ test ไป i5 ไปแล้วเนาะเพราะว่า i5 นี่มันจะปลดยาก ฉะนั้นเราจะมา test แต่พอ i5 ให้เบิ่งแต่อันนี้จะมาอัปเดตจาก9มาเป็น 10 เนาะ มาเรื่องนี้ก็เลือกภาษาอังกฤษไปเลย มันจะขึ้นมาให้เรากดอัน continue เนาะ คลิก continue ไป มันมาในส่วนนี้ก็สำเร็จแล้วนะเราบ่จำเป็นต้องกดต่อ เห็นบ่แถวเทิงนี่ เนาะเบิ่งแถวเทิงนี่มันจะมีคำว่า utility เนาะ utility นี่เลือกนี่ terminal มันจะขึ้น command ขึ้นมาเนาะให้เรากดคำสั่งเนี่ยจะขึ้นมาตัวนี้ บัดนี้เราก็เลือกคำสั่งเราจะใส่อัน Sierra เวอร์ชันใดเนาะสมมุติว่าข้าพเจ้าจะใส่ตัวเก่าเนาะตัวรุ่นทะเบียนก็092หรือว่า 0.9.2 เนาะ092 enter เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน 0.9.2 097 096 เนาะ96 ก่อน จะขึ้นมา 096 แต่ว่าไผเป็น iOS หยังที่ว่ามันใส่อันแบบว่า เวอร์ชันตัวใด Jailbreak ก็ให้ไปเบิ่งเอาเนาะแล้วก็มาเลือกเอาในนี้ ยกตัวอย่างอันน่ะ iPhone 6 เนาะ iPhone 6 6 ธรรมดานี่เป็น 12.5 12.4.5 หรือว่า 12.4.4 มันก็ใส่พวกนี้เนาะ096 097 เนาะ 099 เนาะอันนี้เป็น iOS 14 13.4 เนาะ มันรองรับตัวนี้ ส่วนเวอร์ชันล่าสุดของมัน ปิดไปก่อน ตัวนี้ปิดแล้วมันจะเด้งออกมาแบบนี้เนาะให้จะมาคลิกในตัวเทิงนี้ใหม่เนาะนี่ แถบเทิงนี้ มันมีช่องแบบคลิกตัวนี้ก็ได้เนาะคลิกตัวนี้แล้วคลิกตัวนี้ให้มันออกจากตัวนั้นก็ได้เนาะลองเบิ่งหรือว่าจะคลิกใส่เซลล์นี่เนาะเลือกอัน new window ก็ได้คือกันเนาะมันจะเด้งมาตัวนี้ ถ้าว่าไผที่ว่ามันคลิกตัวนี้บ่ได้คลิกตัวนี้เนาะเลือกอันนี้ควายเนาะควาย terminal เดี๋ยวมันจะกลับมาตัวนี้เนาะ เห็นบ่จะกลับมาคลิกใหม่ในเทอมนี้ได้ไหมบ่ terminal แล้วก็ terminal คือเก่า ส่วนเวอร์ชันล่าสุดของมันก็คือว่า 10 เนาะ ลองใส่ 10 ละเบิ่งได้บ่ เด้มันจะได้เนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะบ่เด้งขึ้นมาเป็นหน้าต่าง ให้เฮาเสียบข้อเชื่อมต่อมือถือเข้าไปก่อนเนาะมันจะบอกเฮาเลยเห็นบ่ นี่ waiting for เนาะ DFU device เนาะหรือว่า DFU mode ของอัน iPhone เนาะ for iPhone แบบตัวใดที่มัน support ของตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เฮาแล้วมันจะเชื่อมได้ แล้วก็ใส่ Jailbreak เนาะไปเบิ่งเอาแต่ละรุ่น มันก็เฮ็ดบ่คือกันข้าพเจ้าก็บ่ได้เจอหมดทุกรุ่นเนาะก็ฉะนั้นจะมาเฮ็ดในนี้แนวทางไว้ให้เผื่อใครที่ต้องการ Jailbreak ในการ bypass หาไฟ Jailbreak บ่ได้ก็มาใช้วิธีนี้มันรองรับทุกรุ่นเนาะ นี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจ มีหยังบ่เข้าใจคอมเมนต์มาถามได้นะขอขอบใจ